Good morning สวัสดีค่ะ
Good morning! สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Morning รายการที่เชื่อว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิด
Because English is all around.
ก่อนเริ่มจะเล่นเกมกันวันนี้ค่ะ พี่โบก็มีคำถามมาถามน้องๆทั้ง ยี่สิบ คนค่ะว่า น้องๆรู้ไหมคะว่าภาษาอังกฤษมีตัวสระทั้งหมดกี่ตัว เอะแล้วเราสามารถสะกดคำและผสมคำโดยที่ไม่มีหนึ่งในห้าสระนี้ได้ไหมคะ ได้เหรอ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยรู้ไหมคะว่านอกเหนือจาก A E I O U แล้วยังมีอีกหนึ่งตัวที่สามารถเป็นสระได้ด้วย รู้ไหมลูกว่าตัวอะไร ตัว Y ถูกต้องค่ะ That's right.
Yes, so the consonant Y can actually be a vowel as well. So some words use Y to have a sound like E or I.
Can you give us some example?
Oh, absolutely. There are words like my, fly, and type. There's also fancy, forty, and hungry. And remember, there are many, many more words that use Y as a vowel.
ใช่แล้วค่ะ ยังมีอีกตั้งหลายคำเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินคำไหนที่มีเสียง e หรือ I คำนั้นอาจจะสะกดด้วยตัว y ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสะกดด้วย e หรือ I เสมอไปค่ะ เอาล่ะน้องๆ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วน้องๆ พร้อมที่จะไปเล่นเกมสะกดคำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go to the first game Spelling Audition.
Spelling audition.
ในรอบ Spelling Audition น้องๆทั้ง ยี่สิบ คนจะถูกสุ่มออกมาทีละคน โดยน้องจะได้ฟังคำศัพท์หนึ่งคำจาก Professor หลังจากนั้นน้องจะต้องสะกดคำนั้นให้ถูกต้อง ถ้าสะกดถูก น้องจะได้เข้ารอบทันที แต่ถ้าผิดหมายเลขต่อไปก็จะถูกสุ่มออกมา ในรอบนี้เราต้องการผู้เข้ารอบแค่ ห้า คนเท่านั้น
น้องๆ คะ น้องๆ เข้าใจกติกากันดีแล้วใช่ไหมคะ แจ๋วมากเลย ถ้าเข้าใจแล้ว เราไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าใครจะเป็นคนแรกที่มาเล่นเกมสะกดคำ ใครจะเป็นคนแรก ใครเอ่ย หมายเลขสิบค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบชื่ออะไรคะ
ชื่อโชกุนครับ
โชกุนกี่ขวบแล้วลูก
เจ็ดขวบครับ
Are you ready?
Yes.
Let's play spelling.
Your word is dinner.
D I N N E R.
Okay, your answer is correct. Congratulations.
เดี๋ยวเรามาด้วยกันโชกุนมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนแล้วเรารู้ไหมลูกว่า dinner แปลว่าอะไร
แปลว่าอาหาร
อาหารมื้อไหน
อาหารมื้อเย็น
มื้อเย็นถูกต้อง dinner ยินดีด้วยไปรอที่ Bike Stop ได้เลยโชกุนจิ๋วแต่แจ๋วเอามานี่มานี่อย่าปล่อยพี่ <laughs> เก่งจริงๆอ่าไปแล้วหนึ่งนะคะ นั่งรอเพื่อนแล้วแต่ใครจะเป็นคนต่อไปคะ เราไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ และผู้โชคดีคนต่อไปก็คือ หมายเลขสิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกชื่ออะไรคะ
แคนดี้ค่ะ
ชื่อหวานหวานใช่ไหมแคนดี้อายุเท่าไหร่ละคะ
เก้าค่ะ
เก้าขวบวันนี้มั่นใจแล้วนะ Let's play spelling.
Your word is twilight.
T W I L I G H T.
Okay, your answer is correct. Congratulations.
เย้เก่งมากเลยแคนดี้ เมื่อกี้เราตอบรวดเร็วมาก เคยดูหนัง Twilight หรือเปล่า นั่นไงเป็นแฟนคลับ Twilight นี่เอง เก่งมาก ๆ เลยค่ะแคนดี้ เย้ไปรอที่ Bike Stop เลย โชกุนมีเพื่อนแล้ว เหลืออีก สามที่ค่ะที่ Bike Stop ใครจะเป็นคนต่อไปคะ และคนต่อไปก็คือหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกชื่ออะไรคะ
เปรมค่ะ
น้องเพรมกี่ขวบแล้วคะ
สิบขวบแล้วค่ะ
สิบขวบวันนี้พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
มั่นใจอย่างนี้ดีมากเลยนะคะ Professor
Your word is follow.
F O L O V
Incorrect, I'm sorry. The correct way to spell follow is F O L L O W.
อืมเอาละค่ะ ใครจะเป็นคนต่อไปเอ่ย หมายเลขมาค่ะ และคนต่อไปก็คือ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดชื่ออะไรคะ
ชื่อใบพลูค่ะ
ไฟพลูคราวนี้มาหนูพร้อมขึ้นไหมลูก
ค่ะ
เต็มตัวมาดีขนาดไหนคะวันนี้
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบอืม Professor
Your word is review.
R O V I E S.
Incorrect. I'm so sorry. The correct way to spell review is R E V I E W.
เอาละค่ะ ใครจะเป็นคนต่อไปคะ พี่ก็ลุ้น พี่ว่าน้องก็ลุ้น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และผู้โชคดีคนต่อไปก็คือหมายเลขสี่ค่ะ โอ้โห พี่เตี้ยมากเลยเนี่ย <laughs> หมายเลขสี่ชื่ออะไรคะลูก
นีน่าค่ะ
นีน่า อายุเท่าไหร่ละคะ
สิบเอ็ดขวบ
สิบเอ็ดขึ้นปอะไรลูก
ปหกค่ะ
ปหกพร้อมหรือยังคะนีน่า
พร้อมแล้วค่ะ
พี่ขอให้หนูโชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Your word is between.
B E T W E E N between.
Okay, your answer is correct. Congratulations.
เย้ น้องนีน่าเก่งมากเลย ย่าแปลว่าอะไรคะ between ระหว่าง นั่นไง เตรียมตัวมาดี ก็สุดท้ายก็เข้ารอบไปเลยที่ Bike Stop ย่าเชิญเลยค่ะ สามคนแล้ว ใครอยากไปที่ Bike Stop อ่าเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นใคร หมายเลขมาค่ะ และคนต่อไปก็คือหมายเลข หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
น้องฟ้ากี่ขวบแล้วคะ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบ ขอให้โชคดีค่ะ
Your word is complete.
C O M P L E T.
Okay, your answer is incorrect. I'm sorry. You were so close. Complete is spelled C O M P L E T E.
โอกาสหน้าลองใหม่นะคะ เอาละค่ะ คนต่อไปจะเป็นใครนะคะ เราไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ หมายเลขมาค่ะ และคนต่อไปก็คือหมายเลข หมายเลขแปดค่ะอ่าหมายเลขแปดชื่ออะไรคะ
ตินตินครับ
ตินตินพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ตั้งใจฟังนะคะ
Your word is paintbrush.
P A I N T B R U H H.
Okay, your answer is Correct! Congratulations!
Yeah, paintbrush. Paintbrush แปลว่าอะไรคะ
แปรงทาสี
เรามีวิธีการสะกดคำนี้ยังไงลูก
แยกออกเป็นสองคำนะ paint กับ
อืม
brush
ถูกต้องค่ะ เข้ารอบไปเลยค่ะเต็นเต้ไปที่ bike stop ได้เลย แต่เอ๊ะ หายไปไหนคนหนึ่งนะคะ อ้าว อยู่นี่ โชกุนไปไหนมา ไปไหนมาลูก
สีเปื้อน
สีเปื้อน เอาไปจับสีที่ไหนมาละเรา ข้างล่างเห็นคำว่า paintbrush หนูก็เลยอยากไปจับสีอย่างนี้อยากเอามือหนูเป็น paintbrush แล้วลูก ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เอาละค่ะ เราไปลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าหมายเลขต่อไปจะเป็นใคร หมายเลขมาค่ะ และคนต่อไปก็คือหมายเลข หมายเลขสิบสี่ค่ะ อ้าว <laughs> ไม่รู้ตัวเหรอลูก <laughs> หมายเลขสิบสี่ชื่ออะไรคะ
เจิ้นครับ
น้องเจิ้นดีใจไหมลูกได้มายืนตรงนี้อ่าวันนี้ขอให้โชคดีค่ะ Professor
Your word is flower.
F L O W E R flower.
Okay, your answer is correct. Congratulations.
ถูกต้องเก่งมากน้องเจิ้นน้องเจิ้นนะคะเป็นผู้เข้ารอบคนสุดท้ายของเรา ขอเชิญน้องๆทั้งสี่คนที่ bike stop มาข้างหน้าเลยค่ะ มาข้างหน้าเลยลูก แล้ววันนี้ค่ะทางรายการ Good Morning และไทย พี บี เอส มีของที่ระลึกมามอบให้กับน้องๆทุกคนค่ะ นั่นก็คือเสื้อที่น้องๆใส่อยู่นะคะ และหนังสือ ห้าพัน คำศัพท์ต้องรู้ รับกันไปเลยค่ะ คนละหนึ่งเล่ม และสำหรับน้องๆทั้ง ห้า คนนะคะ รับไปเลยค่ะ ชุดหนังสือเสริมทักษะภาษาอังกฤษ สี่ ด้านและ ซี ดี รอม คนละ หนึ่ง ชุดค่ะ และช่วงหน้านะคะ พวกน้องๆทั้ง ห้า นี้จากเล่นเกมสะกดคำเพื่อองค์กรสาธารณกุศลได้มากเท่าไหร่ จะได้ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่า ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ Let's go to Spelling Charity.
Spelling Charity.
คุณผู้ชมครับ กว่าจะได้ตัวแทนทั้ง ห้า คนในรอบแรก ก็ลุ้นกันสนุกเลยนะครับ และนี่ก็คือคนเก่งทั้ง ห้า คนของเราในวันนี้ครับ และตอนนี้ก็กำลังติวคำศัพท์กับเพื่อนๆที่เหลือ เพื่อฝ่าด่านสะกดคำศัพท์ สะสมเงินรางวัลในรอบ Spelling Charity สามัคคีกันดีแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นและเอาใจช่วยพวกเขากันเลยดีกว่าครับ ในรอบ Spelling Charity น้องๆทั้ง ห้า คนจะต้องเล่นทีละคน โดยการเลือกหมวดคำศัพท์ หนึ่ง หมวดจาก เก้า หมวด แล้วสะกดคำศัพท์ สิบ คำ ภายใน สี่สิบห้า วินาที ถ้าไม่แน่ใจสามารถข้ามได้ โดยบอก pass ซึ่งแต่ละคำมีมูลค่า ห้าร้อย บาท เงินรางวัลทั้งหมดของทั้ง ห้า คน จะมอบให้กับองค์กรเพื่อสังคมต่อไป
เข้าสู่ช่วง Spelling Charity นะคะ โดยที่น้อง ๆ จะนำเงินรายได้ทั้งหมดไปมอบให้กับองค์กรสาธารณกุศลค่ะ วันนี้น้อง ๆ เลือกองค์กรไหนคะ
มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ
อ๋อ เพราะอะไรคะลูก
เพราะว่าคนจะได้มีชีวิตกลับไปเดินได้อีกครั้งครับ
อืมใจบุญมาก ๆ กันเลยนะคะ น้อง ๆ ทุกคนเลย เอาละค่ะน้อง ๆ ครับ พร้อมที่จะไปเล่นเกมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มจากคนแรกที่เข้ารอบมาเลยนะคะ นั่นก็คือน้องโชกุนนั่นเองค่ะ ทุกคนประจำที่ค่ะ เอาละค่ะ พร้อมที่จะไปเลือกหมายเลขกันหรือยังคะโชกุน
พร้อมแล้วครับ
มีหมายเลขหนึ่งถึงเก้านะคะ หมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆ อะไรบ้างคะ อะไรบ้างคะมีหมายเลขอะไรบ้างลูก
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะคะ เราไปดูกันค่ะว่าหมายเลขห้านั้นคือหมวดอะไร body body คือ
ร่างกาย
ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะคะ Let's play spelling.
We will start now. Eyes.
E Y E.
Eyes.
E Y E S.
Ears.
B A R S.
Face.
F E A C E.
Face.
F E A
ถ้าไม่แน่ใจ
Face.
E C.
ถ้าไม่แน่ใจพาสได้นะคะ
Face.
Pass.
Fingers.
F I N G E R S.
Chin.
C S C H I N
Chin.
C S.
Chin.
โอ้โหหมดเวลาแล้วนะคะโชกุนเชนเมื่อกี้สงสัยเราตื่นเต้นแน่เราพูดออกมาเลยกลายเป็นหลายตัวอักษรเลยทั้ง S ทั้ง C H อะไรต่างๆ ตอนนี้มีเวลาเหลือแล้ว เราอยากลองสะกดดูไหมคะลูก
C H I N.
C H I N is that right, Professor?
That's correct.
อีกคำหนึ่งที่เราข้ามไปเมื่อกี้ก็คือคำว่า face F A C E face ที่แปลว่าหน้า ไม่เป็นไรนะ วันนี้เราทำไปได้ทั้งหมด สามคำค่ะ โชกุนตบมือให้ตัวเองหน่อยเชิญกลับไปรอที่ไบค์ซับได้เลยค่ะ ออกมาเลยค่ะน้องแคนดี้ ตอนนี้เราเหลือหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะ น้องแคนดี้ว่าหมวดอะไรดีคะ เพื่อนๆว่ายังไง โอ้มีหลายเลขเลย แคนดี้เลือกเลขอะไรดีคะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะคะ ไปดูกันค่ะว่าหมายเลขหนึ่งนั้นคือหมวดอะไร School subjects อ่าเป็นวิชาในโรงเรียน ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะคะ Let's play spelling.
We will start now. Music.
M U S I C.
Tie.
T H A I.
Art.
A R T.
Math.
M A T C H.
Math.
M A T C.
Math.
ถ้าไม่รู้ข้ามไปก่อนได้นะ
Pass.
Reading.
R E A D I N G.
History.
Pass.
Gym.
Pass.
English.
E N G L I S H.
Science.
Pass.
Writing.
W R I T I N G.
Math.
M A T H C. M A T H T.
Math.
หมดเวลานะคะ math เรามาเสียเวลาคำว่า math เยอะเลย math คือวิชา
คณิต
คณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ math M A T H ค่ะ อีกคำหนึ่งที่ข้ามไปก็คือ gym
Gym is spelled G Y M.
อืม
This is one of the words that we were talking about earlier that have Y as a vowel. So there's no A E I O U, it's just a Y, G Y M.
อืมไม่เป็นไรค่ะน้องแคนดี้วันนี้ถือว่าเก่งมากเลย เพราะว่าวันนี้น้องแคนดี้ทำไปได้ทั้งหมดหกคำรวมกับของน้องโชกุนเป็นเก้าคำค่ะ เชิญไปนั่งที่ไบสตับเลย นีน่ามาเลยค่ะ อ่าตอนนี้เราเหลือหมายเลขสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดและเก้าค่ะหมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆ
แปดค่ะ
หมายเลขแปดนะคะไปดูกันค่ะว่าหมายเลขแปดคือหมวดอะไร hand tools นะคะรู้ไหมลูกว่าคืออะไร
เครื่องช่างมือ
อ่า ใช่เครื่องมือพวกเครื่องมือนั่นเองขอให้โชคดีค่ะ Let's play spelling.
We will start now. Saw.
Pass.
Knife.
K N I F E.
Nail.
N A I L.
Scissors.
Pass.
Hammer.
H A M M E R.
Torch.
T O R C H.
Pin.
P I N.
Broom.
B R O O M.
Pliers.
Pass.
Screwdriver.
S C R E W D R I V E R.
Saw.
S A W.
Scissors.
S I S C E R S.
Scissors.
S I.
หมดเวลาแล้วค่ะ เมื่อกี้ พลาดไปแค่สองคำเท่านั้นนะคะ ก็คือ scissors คำนี้แปลว่า
กรรไกร
กรรไกรค่ะ
Scissors is spelled S C I S S O R S.
อืม และอีกหนึ่งคำเมื่อกี้ที่ข้ามไปนั้นก็คือ pliers
The correct spelling of pliers is P L I E R S.
อืม วันนี้น้องนีน่าเก่งมาก ๆ เลย เพราะว่าทำไปได้ทั้งหมด แปดคำรวมกับของเพื่อนๆ เป็น สิบเจ็ด คำค่ะ เชิญกลับไปรอที่ไบสกอปได้เลยนะคะ เต้นๆ มาเลย เอาล่ะ พร้อมที่จะไปเลือกหมวดแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้เราเหลือหมายเลข สอง สาม สี่ หก เจ็ด และ เก้า ค่ะ เพื่อนๆว่ายังไงคะ โอ้ มา มาเลขเดียวเลยคราวนี้
สาม
หมายเลขสามนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหมายเลขสามนั้นคือหมวดอะไร shape อ่า shapes คือ คืออะไรลูกรู้ไหม
รูปทรง
อ่า รูปทรงถูกต้อง ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
Let's play spelling.
We will start now. Cube.
Cubic plus
Cone.
C O N E
Side.
S I Z E
Side.
S I C E
Side.
Pass
Star.
S T A R D เอ้ย S T A R T
Star.
S T A R
Oval.
O Pass
Circle.
C C L C K
หมดเวลานะคะคำเมื่อกี้คือ circle ซึ่งแปลว่า
วงกลม
วงกลมนั่นเองนะคะ circle C I R C L E นั่นเองนะคะ แล้วเมื่อกี้อีกหนึ่งคำที่เราข้ามไปก็คือ cube ใครสะกดได้ไหมลูก cube
C U B E
C U B E ถูกต้องค่ะ เมื่อกี้อีกหนึ่งคำที่เราข้ามไปก็คือ
Oval
อ่ามีใครรู้ไหมลูก oval แปลว่าอะไร
คือวงรีครับ สะกด O V A L ครับ
O V A L oval แล้ววันนี้ค่ะน้องทินทินก็ทำไปทั้งหมด สองคำรวมกับของเพื่อนๆเป็นทั้งหมด สิบเก้า คำค่ะ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเก่งมากเราพยายามแล้ว น้องเจิ้น คนสุดท้าย ตอนนี้เหลือหมายเลข สอง สี่ หก เจ็ด และ เก้า ค่ะ เพื่อนๆว่ายังไงเอ่ย โอ้
สองครับ
หมายเลขอะไรนะคะน้องเจิ้น
สองครับ
หมายเลขสองนะคะ ไปดูกันค่ะว่าคือหมวดอะไร Sport kit
โอ้โห
โอ้ Sport kit คือ
อุปกรณ์กีฬา
อุปกรณ์กีฬา ถ้าพร้อมแล้วพี่ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
Let's play spelling.
We will start now. Bat.
B A T
Net.
N E T
Pin.
P I N
Goal.
G O A L
Ball.
B A L L
Shoes.
S H O E S
Board.
B O R A D
Different board.
B O R B O A R D
Swimsuit.
เอ่อ S W I M S U I T
Volleyball.
V O L E V O L A V O L I.
Volleyball. Oh, it's okay.
หมดเวลาค่ะ Volleyball มีใครที่คิดว่าสะกดได้ไม่รู้คำนี้ยากนิดนึงนะน้องนนท์ค่ะ
V O L L E Y B A L L ครับ
Yes, that is correct. Great job.
Alright เก่งมากเลยค่ะน้องนนท์น้องเจิ้นคะเมื่อกี้สุดยอดมากเลยนะ เราทำไปได้ทั้งหมดแปดคำ รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเจ็ด คำค่ะ และขอเชิญน้องๆทุกคนที่ไปซอฟมาข้างหน้าเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องๆทั้ง ห้า คนทำไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คำ คำละ ห้าร้อย บาท รวมทั้งหมดได้เงินรางวัลเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซึ่งน้องๆจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ และสำหรับน้องๆทางบ้านคนไหนที่อยากจะมาเป็นส่วนร่วมในรายการของเรา ส่งใบสมัครมาได้เลยตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ตอนนี้พี่ก็ขอเชิญน้องๆทั้ง ยี่สิบ คนมารวมตัวกันตรงกลางนี้หน่อยนะคะ และก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ พี่โบก็มีข้อคิดดีๆมาฝากน้องๆ เมื่อเราชี้ทางสว่างเพื่อผู้อื่น เสมือนเราได้ชี้ทางสว่างให้ตัวเอง
As we work to create light for others, we naturally light our own way.
แล้วจำไว้เลยนะคะว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิด
Because English is all around.
Good morning.
Good morning. Bye-bye.
ขอขอบคุณรายการ Good Morning นะคะ ที่มีรายการดีๆอย่างนี้ให้เด็ก แล้วก็ได้คำศัพท์ เด็กก็มีความรู้มากขึ้น
คิดว่ารายการนี้ก็คือจัดได้เหมาะสมอะค่ะกับวัยของเด็ก นอกเหนือจากให้ความรู้ให้ความบันเทิงแล้วอะค่ะยังได้ในเรื่องของการให้เด็กรู้จักการให้ด้วยอะค่ะ